ครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาหาหนูนากันครับ เนี่ยบริเวณที่ป่าเข้าเรือนะครับข้าวยังไม่เกี่ยวนะครับ ตอนนี้ดักไปได้ไปสามสี่หลังนะครับรูเดียวดักกันไว้ครับ ไม่รู้ยังมีตัวหรือเปล่า นะครับเราก็เดินดูเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเจอรูเจอกัน ครับผมนี่ครับเราก็มาเจอด่านหนูแล้วตอนนี้ดักไปสามสี่หลังแล้วครับเห็นไหม จะเห็นมีทางเดินเลื่อมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินดักตามทางเดินนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นรูนะครับรูหนูนะครับ น่าจะเป็นหนูครัวหนูฝูงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดักหนูก่อนครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผมนี่นะครับเราได้ดักโม่งนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโม่งต่อไปนะครับว่าจะมีหนูอีกให้ดักอีกเปล่าครับเดี๋ยวเจอกัน ครับพี่น้องยังดักไม่เสร็จเลยนะครับหนูออกมาให้ ได้กินแล้วครับหนูออกกลางวันนะครับโอเคหนึ่งแต้มชิวๆครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่ดักต่อไป ครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านนะครับ ดูนะครับ คืนนี้จะได้ยามหนูหรือเปล่า เมฆครึ้มมาเต็มเลยนะครับเมฆครึ้มมาจากทางที่เราไปดักหนูนะครับ ถ้าฝนตกก็ ต้องดูฝนหนักหรือเบานะครับเราค่อยออก ตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนเดี๋ยวกินข้าวกินปลาก็จะนอนพักผ่อนก่อนครับ สามทุ่มเจอกันตอนยามหนูครับ ครับก่อนไปยามหนูนะครับเราก็ต้องเติมดีกรีก่อนนะ โชว์ เดี๋ยวเจอกัน ตอนยามหนู ครับก็ได้เวลาออกมายามหนูแล้วนะครับเดี๋ยวเราใกล้ถึงที่หมายแล้วเจอกันครับ ครับ ก็มาชมดูนะครับ ทางที่ผมจะเข้าไปยามหนู อย่างนี้เป็นอย่างนี้เลยนะครับลื่นแล้วฝนตกด้วยนะครับ กว่าจะไปถึงที่ยามหนูก็ประมาณอีก ครึ่งกิโลครับ โอเค ก็รอค่อยๆไปเนาะเดี๋ยวเจอถึงที่หมายแล้วเจอกัน ครับผมหลังจากเราผจญภัยกับทางขรุขระเละเทะมานะครับ เราก็มาถึงจุดแรกที่เราดักหนูแล้วนะครับ โอเคเราจะดูก่อนว่าบ่วงรูดหรือเปล่านะครับโอเคถ้าไม่รูดยังไงก็ ไปที่เดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับจุดแรกบ่วงรูดไปสองหลังนะครับหนูไม่ติดนะครับ ได้แต่งบ่วงไปละ เดี๋ยวเราจะไปดู ข้างหน้านะครับอยู่ไกลๆตรงปลายไฟเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวถึงเวลา ถึงที่แล้วเจอกันครับได้หนูหรือเปล่า ครับผมตัวแรกมาแล้วครับผมเข้าคนนี้ โอเคเดี๋ยวเราดูบ่วงต่อไป ครับผมตัวที่สองก็มาแล้วนะครับ ตัวที่สองโอเค เราเดินเดินดูตัวป้าย ครับผมสำหรับจุดแรกเราได้มาแค่สองตัวนะครับ อาจจะเป็นเพราะลมนะครับ ลมมันทำให้บ่วงมัน เล็กลงนะครับหลังจากที่เราทำบ่วงไว้นะครับ เหมือนมันรูดเองนะครับ ไม่ใช่หนูรูดนะครับ ไม่ใช่หนูวิ่งผ่าน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ เราดักไว้สองจุดนั่นเองวันนี้ เนื่องจากฝนมันตกไล่นะครับ วันนี้ลมฝนก็แรงมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกจุดหนึ่งครับ ครับผมตัวที่สามครับ คืนนี้น่าจะได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าบ่วงรูดเองหมดนะครับ เพราะลมฝนมันแรงนะครับ ลมมันพัดหลักแล้วก็บ่วงมันรูดเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเดินดูแต่งบ่วงเรื่อยๆครับ ครับก็สวัสดียามเช้านะครับ เดี๋ยวเรามาดู หนูนากันนะครับ เดี๋ยวมาเก็บบ่วงด้วย โอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับผมตัวแรกมาแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินดูต่อไป ครับตัวที่สองตามมาแล้วครับเดี๋ยวเราเดินดูบ่วงต่อไป
ครับ กลับมาจากยามหนูแล้วนะครับเช้านี้ก็ได้สามตัวครับนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ หนูมันอาจจะไม่ออกนะครับ แล้วก็บ่วงเรามัน มันรูดเองนะครับเนื่องจากลมแรงนะครับ โอเคท้ายสุดนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ